สวัสดีค่ะพี่น้องคะกลับมาพบกันแล้วค่ะการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะพบกันวันนี้ค่ะในวันอังคารที่เก้าค่ะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องคะในวันสองวันที่จะถึงนี้นะคะพี่น้องคะฝนมาแล้วค่ะวันนี้นะคะขอให้พี่น้องฟังข่าวพยากรณ์อากาศดีๆนะคะเพราะว่าทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรานะคะที่สงขลาค่ะเรามีประกาศคำเตือนนะพี่น้องนะเราไปเล่นประกาศคำเตือนกันค่ะ พี่น้องคะคำเตือนค่ะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะพี่น้องคะฟังดีๆนะคะจะมีผลกระทบในช่วงวันที่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่สิบหกนี้นะคะรวมไปถึงก็จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกค่ะจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยนะคะและภาคใต้เรานะคะบวกค่ะพี่น้องคะรวมไปถึงมรสุมด้วยค่ะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะพี่น้องคะก็จะมีกำลังปานกลางนะคะและกำลังค่อนข้างแรงในช่วงนั้นนะพี่น้องนะมันก็จะพัดปกคลุมในบริเวณของอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันค่ะก็เลยส่งผลง่ายค่ะพี่น้องคะดังที่ได้บอกว่าในช่วงนั้นนะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรานะคะโดยเฉพาะที่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรพี่น้องคะและดีๆที่สีเหลืองๆแดงๆนะ ชุมพรสุราษฎร์นครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพี่น้องคะให้พี่น้องค่ะระวังค่ะระมัดระวังนะคะอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากค่ะและลมกระโชกแรงแรงค่ะพี่น้องคะซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะพี่น้องคะเตรียมรับมือกันสักนิดนะในช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบหกนี้ค่ะเอาละค่ะแรงคำเตือนกันเสร็จแล้วนะคะเราไปแลลักษณะอากาศวันนี้ค่ะว่ามันเป็นกันบ้างนะ เราไปเริ่มที่แผนที่กันเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะในช่วงนี้ดังที่ได้บอกค่ะบริเวณความกดอากาศสูงที่เป็นสีน้ำเงินค่ะพี่น้องคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นค่ะได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของประเทศไทยตอนบนแล้วนะคะ ค่ะแล้วไปเลยภาคใต้ตอนเชียงกันบ้างค่ะวันนี้ก็จะมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะที่อยู่ในบริเวณของทะเลอ่าวไทยบ้านเราค่ะ ไปเลยที่ป้องกันตัวอากาศโดยเรดาร์ที่ชุมพรค่ะวันนี้ค่ะพี่น้องค่ะเรดาร์ชุมพรนะภาคใต้ตอนบนของเราค่ะมีการตกปกคลุมฝนฮิตๆหุยๆค่ะในบริเวณหน้าชายฝั่งของจังหวัดชุมพรนะคะแล้วก็มีแนวโน้มค่ะเคลื่อนตัวมาเรื่อยๆนะเพราะว่าวันนี้เป็นลมตะวันออกอยู่เลยนะพี่น้องนะทำให้ฝนบนนี้ค่ะเคลื่อนตัวลงมานะลงมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะหรือว่าทิศตะวันตกนะ ไปที่เรดาร์แยกกันบ้างค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็มีการตกปกคลุมฝนนี้ด้วยเหมือนกันค่ะพี่น้องคะเป็นฝนน้อยๆนะอยู่บริเวณหน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนู่นค่ะพี่น้องคะเช่นกันก็จะมีแนวโน้มนะคะเคลื่อนตัวลงมาทางทิศตะวันตกนะคะอาจจะเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะแต่ว่าก็ไม่มาพี่น้องนะเป็นฝนตกเบาๆค่ะ เอาละค่ะทีนี้ก็ไปต่อที่การรายงานอุณหภูมิกันบ้างค่ะรายงานอุณหภูมิสูงสุดเลยว่านะคะเราวัดได้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสาม องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอชะวางนะจังหวัดนครศรีธรรมราชในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ค่ะเราวัดได้อยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ไปต่อกันที่ปริมาณฝนยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะฝนนี้เป็นฝนเล็กว่าฝนวันนี้ยังตกไม่เสร็จทีนะเพราะว่ายังไม่ครบวันที่นะพี่น้องนะเล็กว่าค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราก็มีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยไปจนถึงอ่ะมีแต่เล็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะก็ไปค่ะมีแต่สีเขียวๆนะส่วนมากค่ะจะอยู่ทางตอนหลังของภาคนะเล็กว่าค่ะในพื้นที่ที่มีฝนตกมาที่สุดนะอยู่ที่ตำบลคอหงส์ค่ะอำเภอหาดใหญ่ค่ะจังหวัด สงขลาค่ะวัดฝนได้อยู่ที่ แปดจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ เอาละค่ะทีนี้เลขข้อมูลกันมาแล้วพี่น้องคะเราไปรายการพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้กันค่ะดังที่ได้บอกว่าช่วงนี้ค่ะพี่น้องคะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะที่มีกำลังอ่าค่อนข้างที่จะแรงค่ะพี่น้องคะกับพัดปกคลุมในพื้นที่บ้านเรานะแต่ว่าหนึ่งพี่น้องคะอย่าลืมนะว่าในช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงสิบหกนี้นะคะจะมีคลื่นกระแสลมตะวันออกนะคะเข้ามาพัดปกคลุมในพื้นที่บ้านเราค่ะ ก็เลยทำให้ค่ะในช่วงนี้นะคะอ่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ไปบางแห่งนะคะ แล้วก็ทางตอนบนของภาคก็จะมีอากาศเย็นนะคะฝนนะคะส่วนมากจะอยู่ทางตอนล่างของภาคนะพี่น้องนะพี่น้องฟังดีๆนะทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าในช่วงของหลังๆของภาคนะคะจะมีฝนตกอยู่นะที่นี่ค่ะไปเลยในรายจังหวัดค่ะดังที่ได้บอกนะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีค่ะลงมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีพี่น้องคะเป็นสีเทาทองนะคือมีฝนหน่อยว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และก็มีสัญลักษณ์แบบนี้พี่น้องคะที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆนะแสดงว่าในพื้นที่นั้นก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าดังที่ได้บอกไปเลยเดียวนะ ในส่วนของพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัดนาราธินราธิวาสค่ะพี่น้องคะวันนี้ค่ะเป็นสีเขียวๆอ่อนๆนะคือมีฝนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ทีนี้ก็ไปเลยกันคาดหมายอุณหภูมิกันมั่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะวันนี้เราคาดหมายไว้อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดนะคะวันนี้เราคาดหมายไว้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ไปกันที่พี่น้องชาวเรือชาวประมงกันมั่งค่ะพี่น้องคะช่วงนี้ค่ะมีการแบ่งคืนแบ่งลมกันสักนิดนะคะพี่น้องก็ไปเล่นที่เอาที่ตอนบนก่อนค่ะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นไปพี่น้องคะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะความเร็วค่ะอยู่ที่สิบห้าถึงสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะถ้าไม่คลื่นนะเอาที่ตอนบนค่ะวันนี้คลื่นสูงอยู่ที่หนึ่งถึงสองเมตรค่ะถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็คือสูงมากกว่าสองเมตรได้นะ ในส่วนของอ่าวไทยตอนล่างพี่น้องคะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาค่ะวันนี้ก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนกันค่ะแต่ว่าความเร็วแรงกว่านิดนึงนะ อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทำให้คลื่นนะคะคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรค่ะถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงเหมือนกันเลยค่ะมากกว่าสองเมตรได้นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเรือชาวประมงออกเรือได้ตามปกตินะคะแต่ว่านั่นเลยพี่น้องคะบริเวณไหนที่มีฝนฟ้าคะนองกับบริเวณนั้นก็ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงนะคะอย่าไปเข้าเก๋ๆมันนะ โอเคค่ะไปตอนที่การคาดหมายสภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้านี้กันค่ะเราไปเริ่มที่พี่น้องภาคใต้ฝั่งตอนบนก่อนค่ะพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรี ไปจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีพี่น้องคะสัปดาห์นี้นั่นดังที่ได้บอกว่าในช่วงวันที่สิบเอ็ดค่ะพี่น้องคะเป็นต้นไปนะวันนี้ต่อเช้านี้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แต่วันที่สิบเอ็ดพี่น้องคะสิบเอ็ดเป็นจนถึงวันที่สิบห้านะวันที่สิบเอ็ดฝนจะเพิ่มขึ้นแล้วค่ะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะสิบเอ็ด สิบสองอยู่ที่หกสิบนะคะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าฝนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ไปกันที่พี่น้องภาคใต้ฝั่งตอนล่างกันมั่งค่ะ คือพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงจังหวัดนราธิวาสพี่น้องคะเช่นกันเลยค่ะ วันนี้ตอนเช้านะ ฝนก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ค่ะ แต่ว่าต่อเนื่องค่ะวันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปพี่น้องคะ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ฝนก็เพิ่มขึ้นนะ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ ค่ะค่ะอยู่ในประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เลยค่ะ โอเคพี่น้องคะช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามรสุมบ้านเรานะคะ พี่น้องมีไรสงสัยไรที่เกี่ยวกับสภาพอากาศค่ะโทรมาหาโบเราโดยตรงนะ อย่าไปเชื่อใครอย่าไปฟังใครอย่าไปเชื่อข่าวลือที่ไหนค่ะที่เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ มีไรสงสัยไรโทรมาหาโบเราค่ะที่เบอร์เดิมค่ะศูนย์เจ็ดสี่ค่ะสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกศูนย์นะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน